นั่นไงโดนแดกเลยมึง มาเล่นเกมเก่าๆมากก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะกับผมนายดำทมินโดมี่นะครับ ก็กลับเข้ามาสู่เกม Resident Evil ภาคหนึ่งนะครับเป็นภาครูปแบบว่า Original
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City,
กันเลย ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่รอช้าแล้วรีบเข้าเกม เลยครับเกมแม่งแทรกครับ
where we're searching for the helicopter of our compatriots Bravo Team,
เพราะงั้นเรา คุยกันไม่รู้เรื่องแน่ครับ มันก็จะมีรูปแบบอยู่สามแบบ
who disappeared during the middle of our mission.
ครับ ของผมนี่ระดับผมแล้วเนี่ยผมเล่นเกมนี้ก็ จบมาก็หลายรอบนะ เล่นไปเล่นมาผมก็เบื่อ
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
เป็นเหมือนกันนะ ระดับผมนี่ต้องเล่นระดับนี้เลย ครับ
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people.
มาตรฐานเลย standard ครับ
Victims?
ได้ครับเขาก็จะมีให้คนให้เราเลือกอยู่สองคนครับระหว่างจิวกับคริสนะครับโอ้โหคริสภาคนี้นี่ยังธรรมดาธรรมดาอยู่ไปเจอภาคห้าภาคหกดีครับโอ้โหนี่กล้ามนี่มาเพื่อการ ตบ ไม่ได้ตบดิต่อยโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าเล่นผมเล่นจิวนี่แสดงว่ามันดูถูกฝีมือผมมากเลยนะฮะผมเล่นจบมาก็หลายรอบแล้วนะ เอานี่เลยเอาคิดไปเลย ผมอาจจะพูดแบบกระตุกกระตะหน่อยนะครับผมเพิ่งมา cast เกมได้ใหม่ๆนะฮะ cutscene ตัดทิ้งไม่เอาไม่ดู ตอนนี้ก็เข้ามาสู่คฤหาสน์ ของพจมานแล้วเอ้ยใช่หรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่นะ อ่ะไปดูกัน
I don't know what happened.
เอ้ยประตูเปิดไม่ได้นะ
Barry! Where's Barry?
อ๋อแบรี่หายครับ
Well, I'm sorry, but he's probably...
อืม
No.
ไอ้สีใครวะ
What is that?
I'll go and check.
Okay, Jill and I will stay in the hall in case of an emergency.
ต้องตามไปดูเลยฮะ
Chris? Take care.
อันไหนเป็นห่วงกันด้วยแหมจิ้นกันหรือเปล่าเนี่ย มาครับเราไปดูกันครับว่าข้างในแม่งมีอะไรครับ ประตูครับเปิดเลย ประตูแบบนี้จะคลาสสิกนะครับก็ค่อยเปิดไปช้าๆนะฮะ เข้าไปแล้วครับเดี๋ยวผมต้องดูก่อนของกูมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มีอยู่สองอย่างครับคือมีดกับ กับสเปรย์นะครับ ตอนนี้จะใช้มีดไปก่อนครับ มา ธรรมดาผมเล่นเกมเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยจะพูดนะฮะ วันนี้ผมต้องเล่นเกมไปพูดไปด้วยนะฮะความจริงผมก็ไม่อยาก cast เกมหรอกครับแต่เพื่อนมันขอมาฮะ ก็เลยตัดไปสักหน่อยครับแล้วนี่อะไรครับเนี่ย emblem นะครับ ถามว่าของอันนี้สำคัญไหมบอกเลยสำคัญมากครับเพราะฉะนั้น ไม่เก็บครับ เก็บทำไมครับของเปลือง ไปดูข้างในห้องนี้กันดีกว่าฮะ โอ้ต้องไอไอไอไม่ค่อยสบายช่วงนี้ครับ ต้องสำรวจกันว่าห้องนี้มีอะไรบ้างฮะ Carry of Sword นะฮะ อันนี้ล็อกจากด้านในนะฮะ อันนี้ก็ล็อกจากด้านในเช่นเดียวกันครับ แล้วห้องนี้ครับ ตรงไปตรงนี้กันเลยดีกว่า เอ้ย อะไรอะ โอ้โห เลือดสาด จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย ชิบหายมันมาแล้ว ตอนนี้เรามีแค่มีดครับ เพราะนั้นโกยครับ อย่าไปยิงกับมันครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ ต้องกลับมาตั้งสติอีกครั้งครับ เราต้องไปรายงานเพื่อทุกคนทราบครับ วิ่งกันเลยอ่ะ ได้ อ้าว เอาแม่งหายไปเลยแล้ววะ
Wesker? Jill?
ไปหมดเลยครับ ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย อะไรปืนนั่นเหรอ โอ้ปืนปืนปืน เสร็จเราแล้ว
What happened to Jill and Wesker?
ได้ปืนแล้วเสร็จเรา แล้วดูจะเป็นปืนของจิวครับทำตกไว้นะครับ เพราะนั้นเก็บครับ Will to take Beretta yes เอาไปเลยครับ ตอนนี้ก็มีปืนใช้แล้วฮะ ไม่ต้องใช้ปีแล้วครับ อ่า ได้ไปที่ไหนต่อดี ไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน ห้องประตูสีฟ้าเนี่ยฮะ เราดูเข้าเข้าเข้าข้างในแล้วมันจะมีอะไรครับ เหมือนจะมีรูปปั้นรูปหนึ่งนะฮะ แล้วก็บันไดกากๆอันนึง รู้สึกจะให้เข็นนะ ผมจำได้ผมเล่นนานมากฮะ เข็นครับ ข้างบนเหมือนจะมีม้วนกระดาษแผ่นหนึ่งนะฮะ เราต้องเก็บนะฮะ เพราะเป็นแผนที่นะครับ เข็นไป เข็น เข็น เอ้ย เดี๋ยวก่อน บันไดไม่ต้องเข็นขนาดนี้เลยเหรอ ความจริงนี่ผลักเอาก็ได้นะ ไม่ต้องได้ขนาดนี้หรอก แต่เป็นระบบเกมครับ เราต้อง เราต้องเชื่อฟังมันนะ เข็นนิดหน่อย ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ ขึ้น อ้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ลงได้ โอ้โถ นึกว่าติด โอ้โถ ขึ้นใหม่ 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 อ่า ได้ยัง This a map of one for will you take it yes เอาสิครับ จะได้ไม่หลงทางครับ ลง ห้องนี้ครับ ประตูล็อกครับ The Carry of Sword มันคืออะไรก็ไม่รู้ เราต้องติดตามไปเรื่อยๆครับ ไปเข้า เดินไม่ทันใจวิ่งแม่งเลย ขึ้นบันไดครับตอนนี้ โอ้โหลีลามาก ปึ๊ก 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 ห้าขั้นครับ นับทำไมวะ บรรยากาศนี่วังเวงมากครับ กับคฤหาสน์พจมานบ้านทรายทองครับ โอ้โห ซอมบี้ครับ ลังกาแล้ว มาดิ มาเลย กลัวมึงเหรอ ป้าบหนึ่งเออ เออ เอ้ย เอ้ย ยังไง ยังไง อันแน่ แอคติ้งเนียนนะมึง นี่แน่ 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 เอาไอ้เหี้ย โอ้โห กลับทำไมเนี่ย โอ้โห เข้าไปไหม ได้ เดี๋ยวนี้ไม่เหลือกี่นัดแล้วที่ยิงไปเยอะเลย โอ้ห้านัด ตอนนี้ต้องช่วยชาติประหยัดกระสุนครับ โอ้โห ตรงนี้อันหนึ่งครับ เห็นก่อนละ ตรงนั้นจะมีรูปปั้นอยู่นะ เราต้องผลักมันลงไปชั้นล่างครับ มามะ มาเร็ว มาเร็ว มามะ มามะ มาเร็ว มาเร็ว โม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  ไม่ใช่หมา ไป มานี่ มาเร็ว มา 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 โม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  เฮ้ยเฮียนี่ไม่เชื่อฟังกูเลย มาเลย มา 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 โอ้ยเฮียโห เล่นทีเผลอกูเหรอไอ้สัตว์ มา เจอกู อืม มึง ไอ้เหี้ยเปิดกระสุนหมด โอ้โห กระสุนแม่งไม่พอแดกเลยครับ มันตายยังวะ โอ้ไม่ตายด้วย มาทางนี้สิ กูจะผลักรูปปั้นมา มาเร็วโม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 นี่กูเรียกมึงดีๆนะ ซอมบี้ตัวนี้แม่งไม่เชื่องเลยฮะ มาเร็วมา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  โอ้แขนขาด้วยมันยังเดินได้อีก มา วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม สามคูณร้อยสามคูณร้อยไป เร็ววิ่ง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 เร็วแล้วรีบต้องรีบเข็นครับ เข็นไป ไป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  อี ใครเฟซบุ๊กมาวะ คนกำลังแคสเกมอยู่โห ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย คุยไงกับผีตัวนี้ดี ป่ะต้องลงก่อนครับคุณผู้ชม นะใครมาอีกเนี่ย กูแคสเกมอยู่ครับ ค่อยมาทักวันหลังดิโอ้โห อ่ะ รู้สึกว่าเราขาดแคลนกระสุนครับเราไปห้องนี้ก่อนเลย สุขภาพไม่ดีจะมาโอ้โหเสียง คนคนหัวใครที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคโรคอะไรพวกนี้ก็อย่าเล่นเกมนี้ให้มากนะครับเดี๋ยวจะหัวใจวายเอา พี่พี่โดมเตือนแล้วนะ ห้องนี้เป็นห้องแบบว่าห้องพักตากอากาศหรือเปล่า มีอีกาด้วยบ้า เก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อน นะครับ แม็ก magazine นะครับเราต้องเก็บไว้นะครับเราเป็นมากแล้วนี่ใครเนี่ย โอ้โห โดนแดกสักพุนเลยครับ นั่นอีกามาลุงอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินไม่ต้องมา ไอประตูนี่ก็เสียเวลาจริงๆเลย เปลืองชิมเนี่ยเปลืองเวลาเนี่ยตอนนี้เป็นรอยเลือดนะฮะ ก็จะเป็นรอยเลือดคนเมื่อกี้แหละ ไปไปเลย ได้ รู้สึกว่าอยู่ทางนี้นะ ได้ไงว่าแล้ว เราต้องอ้อมด้านนี้อ้อมด้านนี้ไว้ผีโง่ อยู่ตรงนี้เว้ย อ่าเข้าไป เนื่องจากเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ผมก็เล่นจบไปมาหลายรอบแล้วอาจจะหลงๆลืมๆหน่อยก็ขออภัยโอ้โหสามตัวเลย มามา acting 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 หลอกกูไม่เนียนหรอก นั่นไงว่าแล้วจะใช้มีดก็ไม่กล้าครับใช้กระสุนดีกว่าฮะ เอาเอาเอากดเก็บทำไมเนี่ย โอ้ ยังไงมันมาใกล้แล้วโอ้โห มามา ซอมบี้ตอนนี้มีอยู่สามตัว มันจะมามาแล้ว ยิงยิง ยิง ยิง ไม่ไปไกลกูหน่อยก็ได้นะ ยิงนี่เนี่ยอีกรอบหนึ่งตายหาครับ อีกตัวหนึ่งตรงนี้ป่ะโอ้โหตรงนี้เลย มา ยิง เอาเหี้ยกระสุนหมด ออกก่อนออกก่อน เข้ามา ผมชอบงงจริงกับปุ่ม X กับปุ่มสามไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมเนี่ย สลับกันอยู่เนี่ย กด ลบลบอ่าโง่ไอ้ควาย นี่มาทางนี้แล้วเว้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ลงบันไดได้แนบเนียนมากครับช้าจริงๆคนเหนือป่ะเนี่ยคิดคนเหนือป่ะเนี่ย ช้าจริงๆโอ้โหสามตัวเลย ไปเข้าเข้า ห้องนี้ห้องอะไร อุ้ย
Whoa! What is it?
ใครอ่ะอ๋อรีเบคก้า
What? Oh!
โถ
Oh no!
รีเบคก้าครับ
Sorry, I didn't mean to do that.
รอดมาได้ไงก็ไม่รู้
Yeah, you must be from the Bravo team.
กดข้ามได้ไหมไม่ ได้ด้วยโอ้โห
Yes, I'm Rebecca.
อ่ะรอดูไปแล้วกัน
Rebecca Chambers.
ได้
Are you all right?
Yes.
มึงคิดว่ากู สบายเหรอเนี่ย
I'm Chris Redfield from the Alpha team.
กู โดนมันแดกไปรอบนึงเนี่ยโอ้โห
Are you the only person here from the Bravo team?
มีสมุนไพรอะไรแดกมาเนี่ย
Well, because the helicopter made a forced landing, I just ran into this house anyway, but I, uh... uh
ได้เออ ตรงนี้จะมีกุญแจอยู่นะครับเราต้องไปสำรวจดีกว่าเป็นกุญแจอะไรครับ Mansion Key yes เอาไปเลย กุญแจขอดูหน่อยแล้วกัน The Carry of Sword นี่ครับเป็น sword sword ไม่ sword อีกเรียกว่า sword key ครับเป็นกุญแจดาบครับใช้ไขห้องได้บางห้องครับเราต้องเก็บไว้นะฮะ ตอนนี้ผมต้องการ save มากเลย เปิดดูว่าในหีบมีเหี้ยอะไรบ้างครับ มีอะไรพอที่ช่วยให้ผมมีชีวิตรอดกลับมาได้ อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยใช้เก็บไปนี่มา มีดไม่เอาเก็บอ่า โอเคครับเอาแค่นี้พอ ตอนนี้มีพวกหมึกอะไรให้กู save ไหมเนี่ยไม่มีเลย ก็ต้องผจญกันต่อไปครับ เดี๋ยวก่อนผสมผสมก่อน ไปแล้วครับ ได้ Hello my friend มาเลยมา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 เออไปไป ลงแบบชาฉลาดครับ โอ้ยโดนโดนน่าโดนไงเฮียเอ้ย ไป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  ไปไปไปนะโอ้โหล็อกอีก The Carry of Ammo ครับ ขอกินยาก่อนไม่ไหวกูจะตายหาฮะ โอ้ยสบาย ตรงนี้มีซอมบี้อยู่สามตัวนะยิง ยิงเฮ้ยเฮ้ย acting เปล่าวะ acting ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่ นะ พวกมึงไปเรียนการแสดงที่ไหนมาวะไม่เนียนเลยไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลย ไอ้นี่ก็ยังนอนเอาตื่นแล้วตื่นแล้ว เออ โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์โอ้โหย มึง acting ซ้ำสองเหรออันนี้แน่ทับหัวแม่งเลยเหี้ย เอาตะกูตกใจเลยหาเอ้ย เอ้ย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 กระสุนหมดอีกกระสุนหมดเอ้ยงามมาจริง อย่ามองเนาะนี่แน่นี่แน่ เนี่ย acting ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน ยิง ยิงเอ้ย กูมีครูครูสอนการแสดงนะเว้ยบอกกูได้ acting นี้ไม่เนียนเลยห่าเอ้ย ห้องนี้เป็นห้องอะไรกันก็เข้าไปดูฮะ กูเอาอะไรมาปะวะ เอ้าไปเดี๋ยวเพชรมา ออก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  กระสุนกูเหลือกี่นัดวะเก้านัด แผนที่ไม่ต้องดูหรอกครับนี่ครับห้องนี้สามารถใช้ซอสคีย์ได้ครับเข้าไปเลย เออกระสุนโอ้โหสวรรค์มาโปรดแล้ว เย่เอาไปเลย เอาละครับผสมกระสุนก่อน ห้องนี้นะครับดูเหมือนว่าประตูนี้จะรู้สึกใหม่ๆมากครับเหมือนว่าจะเป็นระบบทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นหลังตู้นี้แม่งต้องมีอะไรแน่ๆครับ กูเตรียมตัวใจกูเตรียมใจไว้เลยข้างในมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย กูจะเข้าไปดูก่อนเอ้ยนี่หนังสืออะไรครับเนี่ย นั่นไง ไม่แดกกูหรอกว่าแล้วมา หนึ่งสองสามเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยทำไมตายง่ายขนาดนี้วะ ข้างในรู้สึกจะมีกระสุนอยู่ด้วยนะ โอ้อ่านอ่านเข้าใจง่ายดีนะเนี่ย อ่านไวๆอ่านเข้าใจง่ายได้ไงวะ ข้างในเป็นกระสุนอะไรครับ ต้องเข้าไปดูฮะ ชิล ไม่ใช่กระดองเต่านะครับแต่เป็นกระสุนฮะ ไป ไอ้มันคนละชิลนี่หว่า ผมจะไม่ลดเสียงเกมนะครับเพราะว่าเพื่อความมีเพื่อให้มีอรรถรสไออรรถรสไอ้เหี้ยอรรถรสในการดูให้มากขึ้นนะครับเปิดเสียงดังๆไว้เลยฮะ อันนี้เหมือนจะปลดล็อกจากด้านในครับเข้าไปเลย อ๋อห้องนี้มีซอมบี้ ไม่เอาไม่เอากระสุนหมดกระสุนหมด เข้าสู่ห้องอาหารครับกลับมาที่ห้องเดิมครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บเพชรตาแมวก่อน You take blue gel yes เอาไปเลย เพชรตาแมวด่านนี้ในภาคนี้จะมีสองสีนะครับก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับสีแดงนี่กว่าจะได้เก็บได้ก็นานนะครับ ต้องดูต้องติดตามเราไปเรื่อยๆครับ ได้ไปใส่บนตาเสือครับแล้วก็เรียกเพชรตาเสือไม่เพชรตาแมว ต้องใส่ครับ อะไรเนี่ย ไปดูดิมีอะไร วินเคส yes เอามา อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะฮะเราต้องเก็บให้ครบสี่อันนะครับ ก็สัญลักษณ์สี่อันก็มีสัญลักษณ์ของธาตุลม พระอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวนะครับเราต้องเก็บมาให้หมดสี่อันนะฮะเพื่อไขเข้าไปสู่ใน ด่านต่อไป ได้ Emblem เย่เอามาก่อน เกมนี้ต้องต้องแบบว่าต้องเดินวนไปวนมาอยู่ที่เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ เพราะนั้นการเล่นเกมนี้ต้องมีความอดทนค่อนข้างจะสูงหน่อยนะฮะ ก็เออกุญแจนี่มันเปลืองมากต้องเอาไปไขให้หมดห้องก่อน ได้ ซอสคีย์เย่ ไขให้หมดครับไขให้หมด ได้ ธรรมดาก็ได้ดูครับวันนี้ต้องมา cast ครับเพื่อนไม่อยากดูครับ จำใจครับต้องมา cast ครับ หลังนาฬิกานะครับมันต้องมีแน่ๆครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ This key unless now discard หมดประโยชน์แล้วทิ้งไปเลย โอเคต่อเลยครับต่อเลย แต่พยายามพูดพูดไปเรื่อยครับพยายามจะไม่เงียบนะ ธรรมดาคนเล่นเกมแล้วไม่ค่อยพูดครับ เล่นไปพูดไปไม่ใช่ผมฮะ เปียโนนะ อ่า พักอืดเออ อย่างนี้ดิค่อยทำใช้ใช้ใช้ท่านี้ได้หน่อย เมื่อกี้บันไดมันยกเอาก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องดันหรอก เป็นโน้ตเพลงครับ โน้ตเพลงต้องใช้กับเปียโนชัวร์ครับ Kiss uncomfortably cannot read a music พอดีว่าคิดนี้เขาไม่จบ ไม่จบด้านดนตรีนะฮะ เพราะนั้นเล่นเพลงไม่ค่อยได้ครับ เราต้องหาตัวช่วยครับ นะ โอ้โห ดีก็เพี้ยน ต้องให้ รีเบคก้าช่วยครับ
It's me, Chris.
ดนตรีกับผู้หญิง เปียโนกับผู้หญิงนี่ของเข้ากันครับ
Is that you, Rebecca?
ถามว่าเล่นได้ไหม
Ah, it's the Moonlight Sonata.
โอ้ Moonlight Sonata ด้วยครับ
Can you play?
เพราะครับเพลงนี้ เล่นได้ไหมลองดูก่อน เยสเล่นได้ด้วย โอ้โห โอ้ยดีดเพราะว่ะ โอ้โห อือหือเพราะจริงๆ เยี่ยม ดีดไปเรื่อยๆครับ โอ้เพลงมากจะจบเพลงแล้ว จะจบเพลงแล้ว จะจบเพลงแล้วเอ้ย ได้ไหม จบเพลงแล้ว จะใกล้จบเพลงแล้ว ใกล้จบเพลงแล้ว อุ้ย เฮีย
Wait, what is that?
โหชมแมปแมปแมปดีตั้งโอ้โหเพี้ยนเลย
My interpretation is off a little.
เราต้องให้เวลาเขาครับ
Chris, may I practice for a while?
รีเบคก้า
See? Just relax and play.
เราต้องให้เขาสอนครับ
All right.
เราต้องปล่อยให้เขาดีไปเรื่อยๆครับ ส่วนเราก็ต้องผจญกับซอมบี้ต่อไปครับ ไปออก เล่นเต็มเพลงได้ก็บอกกูด้วยแล้วกัน กูไปแล้ว อีผีตัวนี้ก็ไม่ไม่ไปไหนอีกโอ้ไม่เป็นไรครับ ปราสาทนี้ยังอีกยาวไกลครับ มันกว้างมากครับ แคสวันเดียวไม่จบหรอกครับ ต้องมีหลาย part ครับ ได้ นี่ครับห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับ เป็นห้องทางเดินยาว ต้องมีแน่ๆครับ นั่นไงว่าแล้ว ห้อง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 ไม่แดกกูครับ แหมหมาสองตัวเลยครับ แต่เรายังไม่อยากไปสู้กับมันครับ เพราะว่ากระสุนกูหมด กูต้องการกระสุน อยู่ไหน กระสุน นี่ห้องอะไรเนี่ย ไปดูครับ ห้องอะไร อ๋อ ไปห้องน้ำครับ นี่ก็เป็นโถโถโถสาระ Nothing useful เหมือนจะช่วยอะไรเราไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นอ่าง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 จากุชชี่ครับ จากสเปนฮะ ต้องรินน้ำออกครับ เรียกว่าข้างในมีอะไร อ๋อ เป็นกุญแจครับ small key yes เอามาครับ กุญแจนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เก็บไว้ด้วยนะฮะ เอ๊ะไปที่ประตูนี้ประตูอะไรเนี่ย เข้าไปดูนะ โอ้โห ห้องไม่มีอะไรบางๆเนี่ย เออ ก็เล่นไปได้สัก ประมาณนึงแล้วนะฮะ แล้วเข้าจะขอสำรวจอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวต้องผัดไป part ต่อไปแล้วนะ อ๋อ นี่เป็นปืน shotgun ครับ ชิบหายอีก ของเต็มอีก โอ้ เราไม่สนครับ เราไปต่อฮะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเอา shotgun ไปเลยนะครับ แล้วจะมีห้องนี้จะมีหินหล่นมาทับเราแบนแต่แต่ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่หลงกลครับ อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยเดินไม่ได้อีก อ้าว โอ้โหเอ้ย จบเลย จอยครับ จอย หลุดหลุดหลุด เฮ้ย ติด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  ไม่ได้ สงสัยคงผมคงต้อง ยกจ้อไป part หน้าแล้วแหละครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมอาจจะแค่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็พยายามครับ เดี๋ยวติดตามผม part ต่อไปครับ สวัสดีครับ ด้านไง